ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็จะมา ก็เหมือนกับคลิปก่อนๆเนี่ยแหละนะที่เราบอกไปอ่ะวันนี้จะมาจับ5อันดับที่แสนที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเรานะ นั้นโอเคนั้นก็ไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราสักครู่ อันดับที่15 ลูแซน เพราะอะไรเหรอคะที่เป็นลูแซน เพราะว่านิสัยของมันนะคะนะ คือไอ้ลูแซนไอ้ตัวนี้นะคะนะ มันเป็นเกย์นะคะนะ ตามใจผู้ชายผู้หญิงมันจะจับตุยตูดได้นั่นเองนะคะนะ นั้นก็ไปอันดับที่14กันเลย อันดับที่4 อันดับเฟล หรือเขาเรียกสั้นๆว่าเฟล เฟลก็หน้าตาออกจะดูคล้ายๆน่ากลัวแล้ว แล้วก็เป็นพวกแบบว่า ซาดิสนะคะนะ ชอบแบบ ฆ่าคนแบบชอบหาเรื่องน่ะชอบหาเรื่องเลยนะคะนะ นั้นก็ไปที่อันดับที่13 อันดับที่13 ยาเนเระ บูนะคะนะ ยาเนเระบู มันยาเนเระจริงๆอะน่ากลัวกับฟิลอีกอะ <laughs> คือไม่ใช่เพราะหน้าตานะคะนะ ก็หน้าตาออกจะน่ารักอยู่นะ แต่นี้มันแบบว่า มันยาเนเระจริงๆอะ มันก็คล้ายๆเหมือนสแวนนั่นแหละนะ แต่จะแตกต่างนั้นก็คือว่า นวลตานะคะนะ แบบ ฆ่าแบบเนียนๆเลยนะคะนะ แล้วก็พูดไปถูกเหมือนกันนะ <laughs> นั่นก็ไปที่อันดับที่12 อันดับ12นั่นก็คือซิกโบน ซิกโบนก็มันนอกจากออกหน้าตาออกจะน่ากลัวอยู่นะ แล้วก็แบบชอบไล่ฆ่ามนุษย์อ่ะ เดี๋ยวให้เราแบบขึ้นศูนย์เยเรบูหน่อย เพราะว่าอันนี้มันดูหน้าตาน่ากลัวอยู่นะ นั่นก็เอาไป ที่อันดับ11ต่อ อันดับที่10เอ้ย พูดผิด <laughs> อันดับที่11ลิ้นพันแล้วตู อันดับที่11นั่นก็คือ เฮลเทลนะคะนะ เฮลเทลก็ ไม่รู้จะเรียกแซมว่าเนี่ย คือเรียกชื่อเกมเลยอะ เฮลเทลอะ คือเราไม่รู้ว่าไอแซมตัวเนี้ยมันมีชื่ออีกอย่างชื่อว่าอะไร เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูหน้าตามันสิ โอ้ แตกต่างจากแซนปกติมาก ดูน่ากลัวมาก ไปอันดับที่10กันต่อเลย อันดับที่10นั่นก็คือ อะไรนะ Gaster Master Gaster Master Sans อันนี้ออกจะน่ากลัวหน่อย เฉพาะเวลาเดือนจันทร์เต็มเดือนนะคะนะ แบบ ไม่มีความรู้สึกปราณีเลยอะ แบบว่าฆ่าใครไม่เลือกเลยอะ ก็เหมือนมนุษย์หมาป่าอยู่นะ เหมือนมนุษย์หมาป่าแบบเห็นดวงจันทร์แบบว่ากลายร่างกลายเป็นมนุษย์หมาป่านี้ก็ไล่ฆ่าคน อันนี้กลายเป็น Gaster Master นั่นก็ไปอันดับที่9 อันดับที่ 9เราก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะว่าตัวนี้มันชื่ออะไรอะแต่มันออกจะน่ากลัวอยู่นะ อะไรอะ Underworld หรือเปล่าวะ ที่จำได้อยู่อะชื่อเกมของมันนะ Underworld น่าจะนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าใครรู้จักบอกด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย นั่นก็ไปอันดับที่ 8 กันต่อ อันดับที่ 8 นั่นก็คือ คอสแซน คอสแซนก็จะน่ากลัวอยู่นะ แบบมันไปบุกโลก Underfell Sans อะแบบไป ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันบุกโลกแบบมันไปกับ Nightmare นั่นก็ไปอันดับที่ 7 กันต่อ อันดับที่ 7 นั่นก็คือ Killer Sans Killer Sans น่าจะมันจะหน้าตาออกจะน่ากลัวแล้วก็ชอบไล่ฆ่า งั้นก็ไปอันดับที่ 6 กันต่อ อันดับที่ 6 นั่นก็คือ ชื่ออะไรวะตัวนี้ แล้วก็จำไม่ได้แล้วด้วยว่าตัวนี้มันชื่ออะไรอะ แซนมันเยอะมากไอ้ตัวร้ายเนี่ย นั้นเราลองเดาดูแล้วกันนะ อะไรแล้ววะ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคนะคะนั่นพอดีเมื่อกี้ไปทำธุระมานะคะนะ พอดี ครอบครัวเรียกนะคะนะ ให้เรียกไปเอา ของมาให้หน่อย โอเคนะคะนะนั่นก็มาต่อกันได้เลยนะตัวนี้ เราขอเรียกว่าเบอร์เดอร์นะ เบอร์เดอร์แซน ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอะ แล้วก็จำไม่ได้แล้วด้วยไอ้ตัวนี้มันชื่อเบอร์เดอร์หรือเปล่าวะ งั้นก็ไปอันดับที่ 5 กันต่อ อันดับที่ 5 นั่นก็คือเฮอร์เรอร์ เฮอร์เรอร์แซน เป็นพวกแบบว่าชอบฆ่ามนุษย์ ชอบเอามนุษย์เราทำเป็นเนื้อ ฮอทดอก ฮอทดอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วที่สำคัญกูไม่ได้เกิดเดือนเดียวกับมันเลย เราไม่ได้เป็นคนซาดิสนะ เรานิสัยไม่เหมือนกับไอ้เฮอร์เลอร์นะ ถึงแม้เราจะเกิดเดือนเดียวกับมันก็เถอะนะ บางคนก็โชคดีนะที่แบบว่าเกิดเดือนเป็นคนอื่นนะแต่เราเกิดเฮอร์เลอร์นี่เราโชคร้ายมากเลยอะ นั่นก็ไปอันดับ 4 กันต่อ อันดับที่ 14 นั่นก็คือ อะไรแล้ววะ ดักเด็กแซนหรือเปล่าอะ น่าจะใช่นะไอเนี้ยตัวเขามันตัวใหม่อะไอตัวเนี้ยมันมาใหม่แบบโคตรๆมาใหม่เลยอะ เห็น นอกจากเราเคยฟังประวัติของที่ ของพี่กุมสร้างกูน่ะแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันแบบชอบทรมานคนก่อนถึงจะฆ่านะคะนะแบบทรมานคนให้ตายก่อนนะ แล้วก็ไปอันดับที่3กันต่อ อันดับที่3นั่นก็คือไนท์แมนนั่นเองว้าว ไนท์แมนเมื่อก่อนนะเคยเป็นคนดีแต่ตอนนี้เขากลายเป็นคนแบบว่า ชอบเอาอะไรนะวะ จำไม่ได้แล้วด้วย <laughs> มันเป็นพวกฝันร้ายแบบเอาสู่ความกลัวมาให้กับพวกเอยูนะคะนะนั่นก็ไปอันดับ2กันต่อ อันดับ2นั่นก็คือเฮอร์เรอร์แซนแน่นอนตัวร้ายก็ต้องมาติดอันดับอยู่แล้วไอ้ตัวนี้ หลายคนอาจจะงงว่าอ้าวมีคนแข็งแกร่งกว่าเฮอร์เรอร์แซนอีกเหรอ ครับมีคนแข็งแกร่งกว่าเฮอร์เรอร์แซนนะครับนะ มีคนแข็งแกร่งกว่าเฮอร์เรอร์อีก แล้วก็ ไปอันดับที่1กันเลย อันดับที่1นั่นก็คือ Shadow Sans โอ้ Shadow Sans เป็นตัวที่แบบว่าพลังโคตรเยอะมากเลยอะพลังแบบ เหนือ พลังเหมือนกับพระเจ้าอะ แล้วมี ชื่ออะไรวะตัวนั้นเป็นแซนแบบว่าเป็นแซนตัวดีอะแบบเป็น เพื่อนในหมอนี่ด้วยอะ ตัวดีกับตัวร้าย เอาล่ะ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะนะ ถ้าใครอยากรู้ประวัติของพวกนี้ก็ไปดูของพี่ของกุลสร้างกุลทีวีเฟลนะคะแล้วของพี่อีกคนนึง ชื่ออะไรแล้วว่า channel เขาจำไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ จำไม่ได้ด้วยอ่ะจำได้แค่รูปเป็นรูปแบบว่า King Sans อ่ะKing Sans แบบรูป แบบเขาวาดเป็นมนุษย์อ่ะแต่ว่าชุดเป็นแบบว่าเป็น King Sans อ่ะ King Sans แบบเป็นตัวพระราชา นั้นก็จบเพียงเท่านี้กันนะคะนะเอาละขอตัวลาไปก่อนสนุกละ